PR3Talk นะครับ ได้ทุกวันจันทร์ใน www.tv3.com ครับไทยพบกับรายการ PR3Talk นะครับ ทุกวันจันทร์ทาง www.thaitv3.com ครับ
สวัสดีครับ
อาโบเล็กค่ะ
และผมพี่อ่านในเปลือกนะจ๊ะ พบกับรายการ PR รูปแบบใหม่ สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR3 Talk ไปพบกับช่วงแรกกันเลย
ช่วงจ้าจ๋าสาว PR โบเล็กขอเริ่มต้นด้วยการแถลงข่าวความคืบหน้าของมูลนิธิเพื่อนศิลปินไปชมกันเลยค่ะ อาจิมมายุรฉัตรประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเพื่อนศิลปินนำทีมผู้จัดละครนักแสดงช่อง 3 แถลงข่าวความคืบหน้าของโครงการอาคารเรียนครั้งที่ 9 มอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ 5 รอบ ในวันที่ 2 เมษายน 2558 ซึ่งในปีนี้นับเป็นครั้งที่ 9 ของการสร้างอาคารเรียน 4 อาคารใน 4 ภาค เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมความสำคัญทางการศึกษาของเยาวชนอย่างเต็มที่ โดยคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสมทบทุนบริจาคเงินร่วมโครงการ โดยอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaitv3.com นะคะ มาต่อกันที่ข่าวตายณัฐพล อาร์ตพศุตม์น้ำฝนพัชริน นักแสดงนำจากละครเรื่องสิงห์สี่แควเขาชวนกันมาทำอะไรที่ตลาดนัดดารา ไปติดตามชมกันเลยค่ะ สี่คู่พระนางจากละครชาติเจ้าพระยา2ตอนสิงห์สี่แควอาทิตายณัฐพล อาร์ตพศุตม์เพชรกิจ แม็กประวิทย์น้ำฝนพัชรินหนึ่งน้ำหนึ่ง จีน่าอัชราพร พิญญาดา นำทีมจำหน่ายข้าวในโครงการ คู่บุญข้าวหรือโครงการ Rice Buddy ซึ่งเป็นการจำหน่ายข้าวหอมมะลิอินทรีย์และพันธุ์ข้าวพื้นเมืองคุณภาพดีที่ได้มาตรฐาน ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดและปลอดภัยให้กับผู้บริโภคทั่วไป ได้เลือกซื้อในราคาที่ถูก โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เพื่อช่วยเหลือชาวนาและร่วมทำบุญเข้ากองทุนกองข้าวบุญ เพื่อนำเงินรายได้ส่วนต่างๆ ไปซื้อข้าวบริจาคเด็กกำพร้าด้วย งานนี้แฟนๆละครที่สนใจอยากซื้อข้าว Rice Buddy ในโครงการคลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaitv3.com นะคะ มาต่อด้วยข่าวที่บรรดานักแสดงบางระจันต้องวางดาบมาจัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้เพื่อนำรายได้มอบให้กับครอบครัวทหารผ่านศึก นักแสดงนำจากละครเรื่องบางระจันอย่างพ่อทัพหรือเต้ยพงศกรนำทีมขายดอกป๊อปปี้เพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดมอบสมทบทุนให้กับครอบครัวทหารผ่านศึก งานนี้ทำเอาชาวบ้านและบรรดาแฟนคลับให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ร่วมทำบุญซื้อดอกป๊อปปี้พร้อมถ่ายภาพกับนักแสดงจากละครเรื่องบางระจันโบเล็กว่างานนี้คนร่วมทำบุญอิ่มทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งใจกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ใครเป็นลูกหนี้ฟังทางนี้ วันนี้โบเล็กมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างคุณเป้กนิษฐ์และอาจารย์ธัญวัฒน์มาบอกวิธีปลดหนี้กันถึงรายการ PR3Talk รายการวาไรตี้แข่งเกมปลดหนี้สุดมันนำโดยเป๊กกนิษฐ์และอาจารย์ธัญวัฒน์โดยจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตลูกหนี้อันสุดแสนพิสดารให้คณะกรรมการเซเลบมาร่วมวิจารณ์กันอย่างถึงพริกถึงขิง ก่อนจะตัดสินเลือกให้ลูกหนี้คนนั้นผ่านเข้ารอบไปเล่นเกม เพื่อชิงตั๋วเข้าสู่รอบแจ็คพอตปลดหนี้งานนี้เรื่องราวของลูกหนี้คนไหนจะแซ่บโดนใจคณะกรรมการ และเขาสามารถปลดหนี้ของตนเองได้หรือไม่ ติดตามได้ในรายการทีเด็ดลูกหนี้ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:45 น.ทางช่อง 3 Original และช่อง 3 HD ช่อง 33 นะคะ
คนดูน่าจะได้ข้อคิดนะฮะว่าทำไมเขาถึงเป็นหนี้ได้ขนาดนี้
และที่สำคัญก็คือที่ได้อะไรรู้สึกว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายคุณมาเล่าได้ และถ้าคุณมารายการนี้หนี้ของคุณจะเป็นศูนย์ครับ
ทีเด็ดลูกหนี้นะครับทุกวันพฤหัสศุกร์ 17:45 น.
ดูรายการนี้หนี้ท่านจะเป็นศูนย์ครับ
นี่
เป็นยังไงบ้างคะในเผือกเห็นว่ามีหนี้เยอะเลย สนใจไปร่วมรายการกับเขาบ้างไหม
คุณโบเล็กรู้ได้ไงครับเนี่ยผมนี่กรอกใบสมัครรอตั้งนานแล้วนะ
แล้ววันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะในเผือก
อยากรู้ใช่ไหมล่ะผมขออุบไว้ก่อนเราไปชมพร้อมๆกันเลย แล้วก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Insight กับนายเผือกช่วงนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนกันแล้วเหล่าซุปตาเนี่ยเขาจะเตรียมตัวกันอย่างไรบ้างไปชม กันเลย
สำหรับตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะไบรท์ก็มีเชื้อสายจีนอยู่บ้างค่ะ ที่บ้านคุณปู่ก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษกัน แล้วก็มีการนัดรวมญาติทานข้าวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนค่ะ
จริงๆโอไม่ได้คนจีนเลย แต่ว่าสามีเนี่ยเป็นคนจีนก็จะได้เจอกันเนี่ยในเทศกาลของคนจีนเนี่ยจะชอบมากๆเลยไหว้บรรพบุรุษด้วย แล้วก็มีแจกอั่งเปาให้กับเด็กๆนะคะ วันนั้นแสนดีก็จะโชคดีหน่อยนะคะ ก็ได้รับอั่งเปาของญาติผู้ใหญ่
ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีน รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงดีดีดีค่ะ
สำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เกี่ยงคังเกี่ยงคังสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ซินจียู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ไทยทีวีสีช่อง 3 นั้น อยู่คู่กับแฟนๆชาวไทยตลอดปีและตลอดไป ขอให้มีความก้าวหน้าและมั่นคงเป็นสื่อที่ได้รับความน่าเชื่อถือตลอดไปครับ
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจ
ร่ำรวยเงินทองเฮงๆทั้งปีนะคะ
และไม่ว่าเทศกาลไหนๆนะครับพวกเราสองคนเนี่ยก็จัดเต็มความสนุกให้กับคุณผู้ชมแบบเต็มที่กันเลยครับไม่ว่าจะคนเหงาคนโสดหรือคนสวยก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
แหมในเผือกคะจัดลูกอ้อนใหญ่เลยนะ ถ้าอย่างนั้นพลาดไม่ได้กับช่วงพิเศษช่วงนี้เลยค่ะ
กับช่วง
พี่อาจัดไป
ที่จัดให้พิเศษนะครับสำหรับแฟนคลับอีกเช่นเคยและถ้าใครนะครับอยากได้เสื้อยืดสวยๆแบบนี้
เพียงแค่คุณเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook TV3 Family
เท่านี้นะครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อยืดสวยๆแบบนี้กันไปเลย
และวันนี้นะคะโบเล็กก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราสองคนมาตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะ
แล้วพบกับพวกเราสองคนได้ทุกวันจันทร์ในรายการ PR3 Talk และวันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พี่อา
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ มีดอกไม้ประจำชาติคือดอกจำปาลาว และมีอาหารประจำชาติคือสลัดหลวงพระบางครับ